โอ้ยวันนี้มาอาบแดดโบรส วันนี้มาอาบแดดนะ โอเค คนเดียวอีกแล้ว อาบแดดก่อนไปทำงานตลก ทำงานตอนบ่าย ว่าจะทำรีวิว รีวิวอะไรบ้าง ไปซื้อไอ้นี่มา เอาสั้นๆ โอ้ยทำไมหน้ากูแบบ ช่วงนี้คือตากแดดทุกวันก็มาชุดนี้ โอเค วัตแวร์เนี่ย โอเค เออ แล้วก็จะทำรีวิว โอเค สั้นๆ ได้น้ำมาขวดหนึ่ง อันนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ โอเค ชีวิตดีๆตลก <laughs> ชีวิตดีๆ กูอยู่บ้านไม่ได้ไง ถ้าอยู่บ้านอีเจ๊บ้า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 กูแบบเออ อยู่นี่ดีละ อันนี้น้ำสตรอเบอรี่ โอเค ก็คืออยากกินรสสตรอเบอรี่ว่างั้นเถอะ ซื้อมา ได้อะไรมาสตรอเบอรี่ ถือกล้องเองนะ โอเค แล้วก็ครีมอาบน้ำจะเอามาทำเป็นที่ล้างมือ โอเค ก็ซื้อแบบนี้มาเลยแบบขวดลิตรแล้ววะ โอ้เออ ขวดลิตร ขวดลิตรจริงด้วย 1 ปอนด์กับอีก9 9 pence 1 pound 9 pence สันรีวิว อันนี้ก็ครีม bath ก็สำหรับที่แบบใช้เขาเรียกอะไรอะ่ะ มันเป็นสิ่งที่แบบเข้มข้นที่ใช้แบบเทในอ่างแล้วก็แบบ เออลงอะเนาะ ลงแช่ตัวน่ะ แต่ว่า คือว่าท่านี้มันจะเข้มข้นไง พอเข้มข้นแล้วมันจะใช้น้อย มันไม่ต้องเปลือง เข้าใจไหม มันประหยัด โอเค อือฮึแล้วก็ทิชชู่ ซื้อมาทิชชู่ก็เอาไว้เช็ดโม เอาไว้เช็ดโมอะไรอย่างงี้มูกก็ไม่มีหรอก เอาไว้เช็ดโมเช็ดโม This one for the down there <laughs> ครับกูจะพูดว่าอะไรแล้วก็ซื้อขิงมาด้วยเดี๋ยวก่อน ขิง อันนี้ซื้ออุ๊ยหอมมาก หอมมาก อันนี้ซื้อที่หอมมากเหมือนแรดเนาะมันก็ได้ <laughs> พูดอย่างเดียวไม่ได้ต้องหอมมาก ต้องใส่ feeling แบบแนวเด็ดๆโอเคอันนี้ก็คือขิง โอเค ก็จะมาทำน้ำขิง โอเค เพื่อสุขภาพ ไม่ใช่หรอกไปซื้อชาขิงอะมันแพงเข้าใจปะชาขิงมันเกือบ2 ปอนด์โอเค อันนี้มันแค่ปอนด์เดียวกับอีก15 10 เพนส์โอเค ซื้อขิงสดเลยดีกว่า มันจะทำได้รสชาติดีกว่ากัน อันนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะใส่อะไรบ้างใช่ไหมชาขิงโอเค ก็ซื้อนี้แล้วมันน่าจะเก็บได้นานโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาทำเป็นตากแห้ง แล้วก็แบบเอาไว้ทำชาโดยเฉพาะโอเค คือทำเอง อันนี้ก็เป็นอะไรบะหมี่เอาไว้มาทำแบบเผื่ออยากกินก๋วยเตี๋ยวนะโอ้โหน่ากูดำมากเลยนั่นแหละก็รีวิวสั้นๆคือก็ได้แค่นี้แหละ4 ปอนด์5 ปอนด์เดี๋ยว5 ปอนด์6 ปอนด์หมดไป6 ปอนด์โอเคก็คือได้มาแค่นี้เฮ้ยลืมอะไรหรือเปล่า ทำไมมัน หมดไป5 ปอนด์ประมาณนี้ โอเค ก็ไม่ไรหรอก เออ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวนั่งอาบแดดตรงนี้สักประมาณ ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงเนี่ย รับแสงโอเค มันก็จะได้วิตามินดี พอเสร็จแล้วมันทำให้กระดูกเราแข็งแรง เพราะว่ากระดูกเนี่ย มันเปราะเป็นชนะเป็นโรคกระดูก อันนี้ไม่ใช่หมอหรอก อันนี้กูรักษาตัวเองตลก กระดูกมันเปราะก็เลยต้องมาอาบแสงแดด แล้วแสงแดดตอนเช้ามันก็คือดีที่สุดว่างั้นเถอะ มันไม่แรงอะโอเค เพื่อสุขภาพ ก็คือมีกูคนเดียวตลก เออ ก็มีคนอื่นด้วยแหละ เออ ก็ประมาณนี้ ก็นี่ก็คือรีวิว ก็จะนั่งตรงนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ถึงจะเข้าบ้าน แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวหาอะไรกิน โอเค แล้วก็ตอนบ่ายก็จะนั่นแหละ มุ่งสู่บ้านลูกค้า โอเค แค่นี้ สวัสดี ชีวิตดีๆตลก ฟรี อาบแดดไม่เสียเงินตลก ขำเพื่อ